ผู้ใดเป่าเพลงพื้นเมืองอีสานบ่ทันได้นะครับ มันเป็นเสียงภาษาปากีสว่าอาติซิโมบ่ ผมก็บ่มั่นใจนะครับ ผู้ใด รู้จักชื่อมันก็พิมพ์คอมเมนต์บอก บ้านๆนี่ไทยอีสานเอิ้นว่านิ้วผีนะครับ นิ้วผีนิ้วสางนี่ล่ะนะครับ ก็เริ่มจากเสียงสูงเสียงมี เฮาก็เป่าปกติอยู่นะครับ มันบ่ทันได้เป็นนิ้วผีเด้อเสียงมี ก็เป่าเสียงมีปกตินะครับ นี่ เสียงมีก็กดนี่ล่ะ เฮารู้จักอยู่ดอก ผู้ใดเคยเป่า มีแล้วตอนนี้เป็นฟาชาร์ปนะครับ ฟาชาร์ป ผู้ลางคน เครื่องผู้ลางคนรุ่นใหม่ๆ มันก็สิมีปุ่ม High F sharp อยู่นี่นะครับ ก็กดทั้งหมดนี่ครับ กดมี กดฟา แล้วก็ฟาชาร์ปตรงนี้ครับ แต่ผู้ใดบ่มี คือเครื่องรุ่นเก่าคือผมนี่ ผมสิใช้วิธีการกดนิ้วแทนนะครับ โดยการ นี่เนาะ เฮาสิกดเสียงซอลนี่เนาะ เฮาก็เอานิ้วนี้นะครับ มาขึ้นนี่ ปล่อยนิ้วนี้ออก นี่เด้อ บางคนมันจะเป็นติ่ง แต่ของผมมันเป็นปุ่มนะครับ นี่ล่ะนี่ เทิงตัว เลือกเทิงตัวทีขึ้นไปนี่นะครับ นี่ แล้วก็กดเสียงโดนี่ แล้วก็ทั้งใส่คีย์ทั้งข้างนี่ครับ มันจะมีสามคีย์นะครับ กดตัวทั้งล่างสุดนะครับ มันสิเป็นเสียงฟาชาร์ป อ้าว ไป นี่ฟาชาร์ปนะครับ แล้วไปเสียงลาบัดนี้ เสียงลานี่สิกดแบบนี้ครับ นี่ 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 แล้วก็ ถ้าอยากให้มันง่ายนะครับ กดทางล่างไว้นำ ปิดทางล่างไว้นำ ปิดเบิดก็ได้ บ่เป็นหยังนะครับ นี่ นี่คือเสียงฟา คือเสียงลานะครับ ลาแล้วนี่ เสียงที เสียงทีก็สิกดตัวเสียงเรนี่ครับ กดคือเสียงเรเลย มันสิเป็นเสียงทีให้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นโดชาร์ปสูงนะครับ คือกดติ่งน้อยๆนี่ครับ ตัวเดียว บัดทีนี้รวมกันนะครับ ก็สิเป็น มันสิว่างดี ประมาณนี้ครับ ลองเอาไปฝึก